ณ บ้านพระยาภักดี
เมื่อไรท่านเจ้าคุณจะกลับมาหรือ
ราว5 โมงครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยที่นี่
ครับ
อ้ายคำนั่งลงที่ข้างประตูขวา
ไม่ต้องนั่งกับฉันหรอก มีอะไรก็ไปทำเถอะ
ครับ
อ้ายคำรับคำแต่ก็ไม่ลุกไปไหน
นั่งคอยอะไรหรือ
เปล่าครับ
<laughs> แกเห็นท่าทางฉันมันเหมือนขโมยใช่ไหมล่ะ จริงๆน่ะ ฉันไม่ได้ตระกูลเลวไปกว่าท่านเจ้าคุณเลย
ครับ
อ้ายคำรับคำอีกทีแต่ก็ดูไม่เชื่อนัก
ไม่เชื่อละสิ ก็จริงที่แกไม่เชื่อ สภาพฉันน่ะมันโทรมเต็มที
นายล้ำมองอ้ายคำและคิดว่าไม่ไปไหนแน่จึงหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน และเมื่อพระยาภักดีกลับมา
ใครน่ะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของท่านเจ้าคุณขอรับ
อืม เอ็งไปได้แล้ว ถ้าคุณละออมาบอกข้าด้วย
ขอรับ
อ้าวใต้เท้า ท่าทางท่านจะจำผมไม่ได้เสียแล้ว
คลับคล้ายคลับคลา นายล้ำหรือ
ขอรับ
ไม่ได้เจอกันนานดูแก่ไปมากทีเดียว
ขอรับ
แกทำอะไรที่ไหนล่ะตอนนี้
ผมก็หุ้นค้าฝิ่นกับเจ๊กสองสามคน
กำไรดีไหมล่ะ
โอ้ยฉิบหายหมดตัว
ทำไมหรือ
ก็เขาจับได้นะสิ ดีที่ผมไม่ติดคุกไปด้วย ทนายความของผมเขาแก้ให้ผมไม่เกี่ยว
แล้วเจ๊กสองสามคนนั่นเล่า
ก็ติดคุกติดตารางอยู่ที่พิษณุโลกโน่น
เออ ที่แกมาวันนี้มีอะไรหรือ
ผมตั้งใจจะมาเยี่ยมท่านเจ้าคุณนั่นแหละ อีกอย่างผมอยากจะพบแม่ละออบ้าง เห็นว่าเป็นสาวใหญ่แล้ว
ใช่ อย่าพบเลยดีกว่า
ทำไม
ต้องให้ฉันพูดอีกหรือ
เชิญ
ฉันไม่อยากให้แม่ละออมาคบค้าสมาคมกับคนขี้คุกขี้ตะลังอย่างแกไง
จริงหรือ
ฉันเสียใจที่ต้องพูดให้ระคายหูแก
เจ้าคุณพูดยังไงก็พูดได้นี่ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกติดตารางจะรู้ได้ยังไง ว่ามันจะได้รับความยากลำบากมากเพียงไหน
แล้วแกอยากพบแม่ละออทำไมเล่า
ผมอยากจะรู้ว่าตอนนี้แม่ละออเป็นเช่นไร ได้ข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณนรชิต
ใช่
เมื่อไหร่
เร็วๆนี้
ถ้ากำหนดวันแน่โปรดบอกผมด้วย เห็นทีผมอาจจะต้องมารดน้ำนะครับ แม่ละออน่ะลูกสาวผมแท้ๆเชียว
นี่แกเอาอะไรมานึก อ๋อ หรือเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าแม่ละออเป็นลูกของแก ที่จริงน่ะฉันเกือบจะลืมไปแล้วว่าแม่ละออเป็นลูกของแก และเขาก็รู้ว่าฉันเป็นพ่อเลี้ยงของเขา ฉันบอกว่าพ่อของเขาตายไปแล้ว เขาเลยนับถือฉันเป็นพ่อ น่าสงสารแม่นวลจริงๆ ที่เลือกผัวผิดไปมากเลยทีเดียว เมื่อจะตายแม่นวลจึงคิดได้ฝากแม่ละออไว้กับฉัน
จริง ผมบกพร่องต่อหน้าที่บิดา แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติดี
สายไปแล้วหล่อนจะมีเหย้ามีเรือนแล้ว
นั่นแหละ ผมควรจะไปอยู่ด้วยเพื่อเป็นกำลังแก่เขา
แกนี่คงจะบ้าเสียแล้วไปอยู่กับลูกสาวแกได้อย่างไร
ทำไมหรือเขาก็รวยพอดูทำไมจะเลี้ยงดูผมอีกสักคนไม่ได้ ผมเป็นพ่อของแม่ละออนะ
แกนี่คิดร้ายกับลูกของแกชัดๆแกคิดว่านายทองคำจะมาแต่งงานกับลูกสาวของคนอย่างแกหรือ
ยังไง ท่าน ผมอ่ะไม่มีทางทำมาหากินแล้วนอกจากให้ลูกเขาเลี้ยง
อ๋อแกต้องการเงินนี่เองจะเอาเท่าไหร่ว่ามาแล้วไปเสียให้พ้น
แล้วทั้งหมดผมจะไปเอาที่ไหนล่ะท่าน ผมไม่ได้โง่ ผมต้องการพบลูกสาวผม
เมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้กำลัง
พระยาภักดีหยิบแส้ม้ามาเตรียมฟาดใส่นายล้ำ
ใต้เท้าใต้เท้าขอรับ คุณละออกลับมาแล้ว
แหมดีจริงๆ
ใครกันคะคุณพ่อ
ฉันเป็นเกอเก่าของท่านเจ้าคุณ
อ้อสวัสดีค่ะถ้าอย่างนั้นฉันคงนับถือคุณเป็นคุณอาของดิฉันทำไมถึงไม่เคยพบคุณเลยล่ะ
เมื่อฉันเห็นหล่อนครั้งก่อนน่ะ หล่อนเพิ่งอายุ2 ปีเท่านั้น
อ้อถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องรู้จักคุณพ่อของฉันที่เสียชีวิตไปแล้วนะสิคะคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นคนดีจริงๆเห็นรูปแล้วนะถ้ามีคนมาบอกว่าพ่อของฉันที่ตายไปแล้วได้เป็นคนไม่ดีฉันจะไม่เชื่อเด็ดขาดเลยอ้อคุณพ่อเปิดเรื่องที่ฉันแต่งงานหรือยังคะ
บอกแล้ว
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉันขอคิดดูก่อน แต่ฉันคงอวยพรขอให้หล่อนมีความสุข
ดิฉันขอรับพรล่วงหน้าค่ะ คุณพ่อคะช่วยพูดให้คุณอาอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะดิฉันขอตัวก่อน
เจ้าคุณพูดถูก เด็กคนนี้น่ะดีเกินไปที่จะเป็นลูกผม เจ้าคุณโปรดเมตตาผมสักที พอถึงวันแต่งงานโปรดมอบแหวนนี้ให้เขาแล้วบอกว่าเป็นของรับไหว้ และอย่าบอกความจริงกับแม่ละออเลย ให้เขานับถือผมเป็นอาก็พอ ผมขอลากลับ
เอาเงินไปใช้มั่งสิ อ่ะ ไม่รับ ไม่ได้นะโกรธเลยทีเดียว
ผมจะไม่ลืมพระคุณเลย
ตั้งใจคิดหาทางทำมาหากินก่อนเถอะ นึกถึงแม่ละออบ้าง
ผมจะไม่ลืมหล่อนเลย
แม่ละออน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะรักและถนอมเหมือนเดิม ไม่ต้องเป็นห่วง
ขอรับผมขอลา ไม่ลืม
พระยาภักดีหยิบรูปแม่ละออส่งให้นายล้ำนายล้ำรับไปดูอยู่ครู่หนึ่งไหว้พระยาภักดีอีกครั้งและออกประตูไปทางขวา ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ